สวัสดีเพื่อนๆชาว MTU ทุกคนนะครับ วันนี้ชาว MTU จะมานำเสนออันดับดาวซัลโวไทยลีกฤดูกาล 2020 นะครับ ว่าใครอยู่อันดับไหนกันบ้าง อันดับหนึ่งเลยนะครับ มี 2 คนด้วยกันคนแรกหนีไม่พ้น ชายที่เป็นกำลังหลักสำคัญของการท่าเรือตอนนี้ก็เป็นไปได้นะ กับนั่นก็คือแฮร์รี่เฟอร์นันเดส ที่ยิงไปได้ทั้งหมด 4 ประตูช่วยให้การท่าเรือรั้งอันดับ 3 ของตารางมี 10 แต้ม ส่วนอันดับ 1 ที่ยิง 4 ประตูเข้ากันนั่นก็คือเจ้าเช็คสุภโชคสาราชาติ ที่ยิงไปแล้ว 4 ประตูเท่ากับเฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดส ช่วยให้ปราสาทสายฟ้ารั้งอันดับที่ 11 มี 4 คะแนน และเป็นเด็ก หนุ่มที่อายุน้อยที่สุดณเวลานี้ที่ยิงในโตโยต้าไทยลีกมากกว่าเพื่อน นั่นก็คือ 4 ประตูด้วยกัน ไทยลีกมาแล้ว 4 นัดเขายิง 4 ประตู ถือว่าเด็กคนนี้ มีความหวังมีความเก่งมีความสุดยอดในตัวนั่นเองจากค่ายปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ต่อโดยอันดับที่ 2 ที่พูดว่าอันดับที่ 2 นั้นไม่ต้องพูดถึงครับเพราะมีทั้งหมด 4 คนด้วยกันนั่นก็คือคนแรกนั่นคือเดเล จากค่ายกิเลนพยองนะครับที่ยิงไปแล้ว 3 ประตูช่วยให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดรั้งอันดับ 6 ของตาราง และมี 6 แต้มนะครับจากการลงเล่น 4 นัด มาโดยอันดับ 2 เหมือนกันนะครับ โอ้โห2เฮียอะไรเยอะขนาดนี้นั่นก็คือจอห์นบัตโจนะครับที่ยิงไป3 ประตูเช่นเดียวกันพาทีมรั้งอันดับที่ 8 ของตารางมี 6 แต้ม โอ้โหสุดจีครับชายที่เป็นความหวังของค้างคาวไฟเหมือนกันครับเจ้าชายแห่งค้างคาวไฟนั่นก็พูดไปได้นะครับ ระหว่างจอห์นบาโจ ต่อด้วยอันดับที่ 2 เหมือนกันครับโอ้โห2อะไรที่เยอะขนาดนี้มา2อีกแล้วนั่นก็คือเอดิสันไคออนจากค่ายฉลามชลชลบุรี FC นั่นเองครับ ชายที่ยิงไปแล้ว 3 ประตูด้วยกันนะครับพาทีม ชลบุรี FC รั้งอันดับที่ 9 ของตารางมี 6 แต้มนะครับ โอ้ถือว่าไม่ธรรมดาครับเมื่อยืนคู่กับ บอสโควิดแล้วก็เกิกฤทธิ์หรือลิโซนั่นเองนะครับชายที่ชื่อว่าเอดิสันไคออน จากค่ายฉลามชลชลบุรี FC สังกัดโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนั่นเองนะครับ มาต่อโดยอันดับที่ 2 นั่นก็คือคนสุดท้ายของเราและนั่นก็คือ วิสิตโบลี่ของค่ายราชันมังกรซึ่งฤดูกาลนี้ราชันมังกรนั้นฟอร์มดีเหลือเกินนะครับ แข่งไปแล้ว 4 นัดเก็บ 12 คะแนนเต็มรั้งรองจ่าฝูงแต่มีแต้มเท่ากับจ่าฝูงนั่นก็คือแบงคอกยูไนเต็ด ซึ่งเอสันโบนี่นั้น ยิงไปแล้วทั้งหมด 3 ประตูช่วยให้ทีมรั้งอันดับที่ 1 ของตาราง และขอบคุณ หากดูแล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ชาว MTU Channel ทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ